จงไปหาคนขายแล้วซื้อสำหรับตนเองจะดีกว่า ระหว่างที่เขาทั้งหลายออกไปซื้อ เจ้าบ่าวก็มาถึง พวกที่เตรียมพร้อมอยู่อยู่แล้วก็ไปกับท่านในงานสมรส แล้วประตูก็ปิด ภายหลังหญิงพรหมจารีอีกห้าคน ก็มาร้องว่า ท่านเจ้าคะ ขอเปิดให้เราด้วย แต่ท่านตอบว่า เราบอกความจริงกับท่านทั้งหลายว่า เราไม่รู้จักเจ้า เพราะฉะนั้นจงเฝ้าระวังอยู่ เพราะพวกท่านไม่รู้กำหนดวันหรือเวลานั้น